United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันส์ตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง รอวี่วิทเวลจาก The Athletic ยู เค ได้เปิดเผยว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตามไปที่บราวน์มอร์ตะโกนชื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ดังสนั่นหลังจบเกม และแม็กไกวร์เดินไปขอบคุณแฟนๆ ที่ตบมือส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเขาด้วย โดยก่อนหน้านี้แฮร์รี่แม็กไกวร์คือนักเตะที่โดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนัก แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มุ่งมั่นตั้งใจทำผลงานในสนามมาโดยตลอด ถูกริบปลอกแขนหรือเป็นตัวสำรองก็ไม่บ่น พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับผู้จัดการทีมอยู่เสมอ เสียงปรบมือและได้รับการยอมรับจากแฟนบอลกลับคืน นั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเขา และนั่นคือสิ่งที่เขาคู่ควรจะได้รับมันแล้ว ดิโอโก ดาโล อุทิศประตูชัยให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ตำนานผู้ล่วงลับ หลังยิงช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สองประตูต่อหนึ่ง ดาโลได้กล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมเห็นมือผู้รักษาประตูเข้าใกล้เข้ามา ผมคิดว่าเขาอาจจะเซฟได้ แต่เมื่อลูกบอลเข้าไป ความรู้สึกที่ได้เห็นแฟนบอลที่อยู่หลังประตูเฉลิมฉลองกัน ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ ผมใช้โอกาสนี้อุทิศชัยชนะให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน และครอบครัวของเขา มันเป็นวันที่น่าเศร้ามากสำหรับสโมสร ผมคิดว่าเรามีส่วนร่วมอย่างดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ มันคือชัยชนะที่เราทำได้ และคว้าสามแต้มในเกมนี้ เราเห็นได้ตลอดทั้งฤดูกาลเมื่อทีมต่างๆมาเยือนที่นี่ และเจอเกมที่รัดกุมและยากเสมอ บรรยากาศน่าทึ่งมาก นี่เป็นครั้งแรกของผมกับที่นี่ นับตั้งแต่เล่นให้กับสโมสร มันเป็นเกมที่ดีมากเลย ผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่แฟนบอลที่นี่ถึงชอบดูฟุตบอลอังกฤษ และเราต้องหาทางคว้าชัยชนะ เมื่อเราเล่นได้ไม่ดี บางครั้งเราก็เล่นไม่ได้ตามที่วางแผนกันไว้ และในครึ่งแรกเราใช้เวลานานกว่าที่ควรจะเป็น ในการกลับมาชนะคู่แข่ง ในช่วงพักครึ่งผู้จัดการทีมบอกเราว่าต้องทำอะไรสักอย่าง และเราก็ทำให้มันดีขึ้นในครึ่งหลัง นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจ คือการชนะไปเรื่อยๆ นี่คือมาตรฐานที่เราต้องการ คือ สาม แต้มเท่านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันอังคารนี้ ที่เราจะต้องเจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน และผมหวังว่าแฟนๆ จะคอยหนุนหลังเรา เหมือนที่เคยทำมาโดยตลอด มาต่อกันที่เรื่องเดือดระหว่างเกมกันหน่อย โดยมีคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าช่วงที่ขุนพลทีมปีศาจแดงกำลังจับกลุ่มฉลองประตูชัยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปคว่ำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์เก้าอี้ลอยมาจนเกือบตกใส่กลุ่มนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในจังหวะที่ดิโอโกดาโลซัดประตูชัยให้กับทีมเยือนจากหน้าเขตโทษเสียบสามเหลี่ยมอย่างงดงามดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพากันจับกลุ่มล้อมวงเฮฮาบริเวณริมสนามตามปกติแต่ในจังหวะดังกล่าวมีคลิปเหตุการณ์เผยให้เห็นว่ามีเก้าอี้ลอยมาจนเกือบตกใส่กลุ่มนักเตะทีมเยือน และทำให้แฟนบอลพากันคอมเมนต์ว่าน่าจะเป็นการระบายอารมณ์โกรธของกองเชียร์ของดาบคู่ซึ่งแฟนบอลโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์อันน่าตกใจในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดที่สนามบรามอลแลนด์ว่ามีคนขว้างเก้าอี้จากบนอัฒจันทร์ลงมามีคนพยายามขว้างเก้าอี้ไปที่พวกเขาดาโลกรีดร้องได้อย่างน่าจดจำหลังยิงประตูชัยแต่แฟนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ปลื้ม ผมรู้ว่ามันเป็นซีซั่นที่น่าอึดอัดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่แฟนบอลรายหนึ่งขว้างเก้าอี้ลงมาในสนามถือว่ารุนแรงมากแต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ไซมอน มอนล็อกจาก The Mirror ได้รายงานว่าอนาคตของจาดอนซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบลงแล้วและต่อให้ตอนนี้จะกลับลำหันมาขอโทษเอริกเทนฮากก็ตามซึ่งกุนซือดัชมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับซานโชมันเกินกว่าจะเยียวยากันแล้วและสโมสรต้องหาทางเจรจาหาทางปล่อยตัวนักเตะคนนี้ออกไปในเดือนมกราคมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมาสนใจตัวนักเตะอีกครั้งหลังจากที่อัลเอติฟัตเคยสนใจเข้ามาตอนช่วงท้ายตลาดหน้าร้อนแต่คุยกันไม่ลงตัว ปิดท้ายกันที่เรื่องความเกรียนแบบไร้ความเป็นมืออาชีพของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ออกโรงแถลงประณามพร้อมขอข้อมูลผู้รู้เห็นสำหรับดำเนินการตรวจสอบภายหลังปรากฏคลิปแฟนบอลของพวกเขาร้องเพลงล้อเลียนความตายเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตำนานแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบหก ปีและภายหลังจบเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับไบรตันโฮฟอัลเบียนบนโลกโซเชียลปรากฏคลิปแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่สนามเอติฮัดสเตเดียมร้องเฉลิมฉลองด้วยเนื้อเพลงบ๊อบบี้อยู่ในโลงและนั่นทำให้ทางสโมสรเรือใบสีฟ้าต้องมีความเคลื่อนไหว โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แถลงการว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผิดหวังเป็นอย่างมากที่ได้รับรายงานว่ามีคนกลุ่มหนึ่งจำนวนน้อยในเอติฮัดสเตเดียมร้องเพลงหยามเกียรติใส่เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ทางสโมสรขอประณามการกระทำแบบนั้นอย่างถึงที่สุดพร้อมส่งคำขอโทษอย่างไม่มีข้อแม้กับครอบครัวและเพื่อนของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันรวมถึงทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเพิ่งไว้อาลัยให้แก่ตำนานสโมสรของเราอย่างฟรานซิสลีดังนั้นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนควรทำความเข้าใจถึงเรื่องการให้เกียรติในวงการฟุตบอล เจ้าหน้าที่ของเรากำลังศึกษาภาพกล้องวงจรปิดในสนามและเราขอขอบคุณทุกคนที่ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เรายังคงร้องขอข้อมูลจากใครก็ตามที่สามารถระบุตัวกลุ่มของผู้กระทำความผิดได้เพื่อให้เราดำเนินการที่เหมาะสมด้วยการลงโทษแบนพวกเขาซึ่งทางพรีเมียร์ลีกร่วมแถลงประณามยืนยันพร้อมร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ